สวัสดีครับ ผมเก่ง ธชยนะครับอาตอนนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่ให้ฟังกันนะครับ ประมาณช่วงปลายเมษายนนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยคงจะสนุกสนานกันกับเทศกาลสงกรานต์คงจะได้ฟังเพลงใหม่ของเก่งกัน แล้วก็เป็นเพลงสนุกสนานปลุกใจและมีความเป็นไทยอย่างแน่นอนครับ อ่าทับสไตล์เพลงจะมีความเป็นไทยครับ เป็นสิ่งที่เราละทิ้งกันไม่ได้เลย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันสนับสนุน แล้วก็เป็นจิตสำนึก แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมยังอยากทำอยู่เสมอๆ มันเหมือนเป็นลายเซ็น แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเอ่อสนับสนุนนะมันคือความเป็นไทยครับ โปรเจกต์ cover เพลงสากลเนี่ยเป็นโปรเจกต์ของผมเองใน channel ของผมเอง คือการนำเพลงสากลมา cover โดยการเอ่อใส่ดนตรีไทยเข้าไป ใส่ความเป็นไทยเข้าไปเนี่ย มันทำให้รู้อย่างหนึ่งคือ เราอยากให้ต่างชาติพอคลิกเข้ามาดูเพลงดังเหล่านี้แล้วเห็นความงดงามของเมืองไทย เห็นความงดงามของประเทศไทย แล้วก็เห็นเครื่องดนตรีไทย แล้วก็อยากให้คนไทยเหลียวหันกลับมาดูว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเรายังมีวัฒนธรรมที่เรามองข้ามกันอยู่ และสิ่งและสิ่งที่ผมทำคือมันเป็นสิ่งที่ไม่เชย เราพยายามจะหา mood ดนตรีต่างๆ ที่มาเข้ากันแล้ว แล้วมันดูใหม่ มันดูไม่เชยครับผม
Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah. Tonight I'ma let you be a rider. Giddy giddy up, giddy up, giddy up, back. Tonight I'ma let it be a fire. Tonight I'ma let you take me higher. Tonight, baby, we can get it on, yeah. We can get it on, get it on, get it on, yeah. Do you like it, girl? What you what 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 want? Give it to me, baby, like bomb, bomb, bomb. What I what what want? What you what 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 want? Nah, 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 nah.
การทำงานกับอิงกฤษง่ายครับ เพราะว่าอิงกฤษเป็นเหมือนรุ่นน้อง แล้วก็เราคอยให้คำปรึกษาตลอด แล้วเขาก็คอยถามเราตลอดนะฮะ แล้วก็คำปรึกษาเรื่อยๆ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะ cover เพลงเพลงหนึ่งแล้วก็ลองเลือกกันแล้วกลายเป็น TikTok ก็เลย ในหัวก็อ่ะลองชวนอิงกฤษดู เพราะอิงกฤษก็ดูเป็นฝรั่ง แล้วพอมันมันมีดนตรีไทยเนี่ยทุกอย่างมันดูเฮ้ย ดนตรี part ดนตรีเนี่ยก็มีทั้งทั้งเสียงเอ่อคีย์บอร์ด เสียงเปียโน กับ part ดนตรีไทยเนี่ยซอสามสายซออู้อ่ะมันมาทั้งสองอย่างแล้วตะวันตกก็มาไทยก็มานักร้องก็ต้องมาด้วย ตะวันตกก็มาไทยก็มาอิงกฤษก็มาเป็นลูกครึ่ง ผมก็นะมาในตัวแทนคนไทยก็มารวมกันก็เป็นอะไรที่เจ๋งจริง ๆ ครับ
Oh, Oh, oh,
Oh, oh, oh, oh.
oh, oh,
Oh, oh, oh, oh.
Wake up in the morning feeling like P. Diddy.
Grab my glass, I'm out the door, I'm gonna hit the city.
Before I leave, brush my teeth with a bottle of gin.
'Cause when I leave for the night, I ain't coming back.
Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up. Tonight I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop, no. Oh, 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 oh. Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up. Tonight I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop, no. Oh, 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 oh,
oh, oh, oh.
You build me up, you break me down. My heart it pounds, yeah, you got me. With my hands up, you got me now. You got that
sound, yeah, you got me.